สวัสดีครับ ครับ มื้อนี้ปุ้ยซ่าครับ สิพามากินข้าวแลงนำกัน ข้าวเด้อครับพี่น้อง พี่น้องอ้ายน้อง พวกเจาะ มากินข้าวแลงกับปุ้ยซ่าครับ ติดภารกิจก็เลยบ่ได้ออกคลิปสองมื้อสามมื้อแล้ว มามื้อนี้ครับ มากินข้าวนำกัน เมนูนำเสนอ น้องสาวเพิ่นเฮ็ด ผัดปลาค่อใหญ่มา เพิ่นมักปลาค่อ เพิ่นก็เลยผัดให้กิน ลองชิมฝีมือเพิ่นว่า ครับ นี่ครับ ต้มจืด ต้มจืดเห็ดอิหยัง เห็ดน้อยๆ เห็ดเอื้อน เห็ดเข็ม เห็ดอิหยัง ต้มจืดนี่ครับ นี่ครับ เนียนมะเขือเพิ่นว่า บ่ได้ฝีมือเพิ่นละมื้อนี้ ปุ้ยซ่าเสย ปุ้ยซ่าบ่กินหยังแล้วนี่ นี่ครับ แคบหมู
บ่
มื้อนี้บ่กินหยังครับ น้ำสมุนไพร สมุนไพรแห้งจวดแห้ง จวด ก่อนกินข้าวครับ เป็นน้ำสมุนไพร น้องสาวว่ามันจั่งดีต่อสุขภาพ เพิ่นเลยให้กินครับ มา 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 พี่น้องอ้ายน้อง หมู่พวก โดยเฉพาะหมู่พวก มา มา มาครับ มันเป็นน้ำสมุนไพร เพิ่นเลยให้กิน เป็นน้ำสมุนไพร จวดคือเก่า ยังจวดแฮง มา มาครับ เดี๋ยวสิชิมฝีมือมัน ผัดปลาค่อใหญ่ใส่ใบกะเพราควายพี่น้อง ใส่ใบยี่หร่า ใบยี่หร่าปุ้ยซ่าปลูกไว้นั่นล่ะ <coughs> ก็เลยเอาลองมาผัดใส่กับปลาค่อใหญ่เบิ่งนะ ปลาค่อหัวโป <laughs> หัวโปลกโปกอยู่ พี่น้อง คำโอ เดี๋ยวสิลองเบิ่งคำโอ ปลาค่อหัวโปสิแซ่บบ่ ลองเบิ่ง เห็นบ่ แบบคำโอ ข้าวของเพิ่นบ่มา มาน้อง คำโอ มา มา กินข้าวเดือกนำกัน ข้าวเดือกนำปุ้ยซ่าครับ เบิ่ง ทางหาอัน โอ้ย พริกไทยเนาะ เพราะว่ากินพริกไทยมันนี่ตั๊ว มันฮ้อน ว่ากินพริกไทยมันฮ้อนเขาว่า เลยหาแต่พริกไทยมากินมันจั่งฮ้อน คอสะอึกคึกคึกคักคักเขาว่าตั๊ว มันจั่งฮ้อนเขาว่า ครับพี่น้อง คำโอ ของเพิ่นอยู่ หัวมัน ดูหัว คันเพิ่นอยู่ พี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดแซ่บอยู่ แต่ว่าสู้ปุ้ยซ่าเฮ็ดบ่ได้ ปุ้ยซ่าเฮ็ดมันสิจวดอย่างเดียว มีค่าแต่จวดนั่นบ่ได้เฮ็ด <laughs> นี่เพิ่นเฮ็ด มาครับ มากินข้าวนำกัน เบิ่งแล้วกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่ ไปเบิ่งซื่อเด้ หมู่พวก พวกเหยาะ อ้ายชาย พี่น้อง เบิดทุกผู้ทุกคนนั่นน่ะ เบิ่ง ให้การสนับสนุนแหน่เด้ สิเบิ่งตายซื่อเด้ เจ็บคิงเด้ เบิ่งซื่อ <laughs> เลิศ คำโอโอครับ ตุ้ย นี่คำใหญ่ๆ เนียนมะเขือ <laughs> มาเอิ้นเนียนมะเขือเนาะ เต็กบักพริกน้อยใส่ครับ ไป โอ้ย เบิ่ง คักเลย เต็กจักบาท แต่ว่า ดูเท่านิ้ว <laughs> ครับ มา มา กินข้าวเช้านำกัน ต้องก็แล้วภารกิจ ต้องก็แล้วภารกิจก็ได้ ก็ได้กินข้าวเดิกดื่นนี่ล่ะ ภารกิจของกันแล้วครับ กินข้าวกับนำกันครับ เป็นตาแซ่บบ่ จะว่า เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง จะว่า เพิ่นก็สรรหาให้เนาะ ก็สรรหาแนวมาให้กิน เพิ่นอยากให้อ้ายชายจ๊วดมา จัดให้ เพิ่นว่าจัดให้เนี่ย จัดให้อ้ายจักเทื่อเนี่ย เพิ่นว่า จัดแน่ เข้ากันดีพี่น้อง เข้ากันดีอ้าย ถ้าข้าวเหนียวฮ้อนๆ ใส่กันนี่คือขนาดเด้อ คือขนาดเด้ เบิ่งแล้วกดไลค์กดติดตามนี่เด้อ เบิ่งซื่อเด้อ ออกจ้า เบิ่งซื่อเด้อจ้า ต้มจืดเพิ่นก็ลดเผ็ดตัวละ ลดความเผ็ดความร้อนลงไป ครับ ผัดปลาค่อ ปลาค่อใหญ่นะ ค่อหัวเป <laughs> แต่ว่าก็แซ่บของเพิ่นอยู่ เพิ่นว่าเฮ็ดให้กินสุดฝีมือเพิ่น สิกินเบิดอยู่ดอกพี่น้องมื้อนี้ เพิ่นว่าสุดฝีมือเพิ่นอยู่ เพิ่นว่า <coughs> เดี๋ยวสิไปกินทางใหม่เพิ่นว่า <laughs> น้อง เดี๋ยวสิไปกินทางใหม่ คำโอโอเลยพี่น้อง โอโอ <laughs> เขาเรียกว่า โอโอ ข้าวก็เหนียวติดมือ คือสมคือเอิ้นข้าวเหนียวเนาะ เลิศแน่นอนครับ มา มา มาครับ มากินกัน พี่น้อง อ้ายชาย มากินครับ มากินข้าวนำกัน กินข้าวแลงข้าวเดิก แซ่บอยู่ คันเดิกอีหลีให้ไปกินนอกบ้าน เดิกอยู่ แต่เขาบ่ให้ไป เขาให้ไป ไปแล้วเนาะ ครับ มื้อนี้ครับ มากินข้าวนำกันเถอะ พอละส่ำนี้เนาะ ปุ้ยซ่าครับ ฝากไว้นะครับ กดเบิ่งช่องยูทูบ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ครับ ได้เบิ่งซื่อหลายพ่อเอ้ย กดติดตามก็ดีใจดอก กินแล้ว <laughs> กินน้ำแดงก่อน กดติดตามให้แหน่ เบิ่งแล้วก็ได้ สนับสนุนหมู่พวก พวกเจาะ จักบาทเบิ่ง ถ้ามันรุ่ง ถ้านี่เป็นยูทูบเบอร์ ถ้ามันเป็นจั่งซี้นะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหยัง ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ พี่น้อง อ้ายน้องที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้หมู่พวกทุกผู้ทุกคน แล้วคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ เดี๋ยวมันกินข้าว <laughs> หลายโพด เดี๋ยวมันสิอ้วน ก็ขอฝากไว้นำแน่เด้อครับ เด้อครับ เด้อครับ ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละ คลิปหน้าเจอกัน ปุ้ยซ่า พาจ๊วด